สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับพอดีคิดถึงพี่น้องเราแล้วก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควร วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวหลาย ๆ เรื่องนะครับ เกี่ยวกับ หนึ่งก็คือ เรื่อง เฟรม Wilson Combat นะครับ แล้วก็ ซองไคเด็กเรานะครับ แล้วก็ ปืนผมที่ที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ ล่าสุดมี มีพี่น้องเรานะครับ แหมจะบอกว่าพี่น้องผมก็เขินๆท่านสารวัตร นะครับสารวัตร ปราบปรามสารวัตรสืบปปสนะครับ ท่านทำงานเกี่ยวกับพวกปปสเป็นเป็นเป็นสารวัตรจริงๆนะครับส่งสไลด์มาให้เราทำก็คือสไลด์ตรงนี้ผมปัดเงาไปบ้างแล้วแต่สภาพที่มานี่คือยับเยินเลยเดี๋ยวผม insert รูปไปให้ดูอันนี้ยังทำไม่เสร็จนะเดี๋ยว ตอนนี้สั่งน้ำยาลมดำไปเป็นลมดำสแตนเลสนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองทำดูว่าว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดถ้ามันมันไม่สวยจริงๆเดี๋ยวคงจะต้องส่งทำสีเป็นเป็น Cerakote ไปนะครับ แล้วก็ ท่านอยากได้เป็นเป็น two-tone นะครับผมก็เลยลองลองปัดเงาข้างไปก่อนละได้สภาพนี้นะครับเดี๋ยว insert รูปให้ดูตอนที่ตอนที่มาใหม่ๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะอ้าวโอเคเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้น่าจะน่าจะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวดูก่อนงานว่าว่าว่างานว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมจะไป รีวิวอาวุธปืนที่ที่ร้าน ปืน Advance นะครับ Advance Arm โอเคขออภัยพูดชื่อผิดนะครับปืน Advance Arm นะครับคุณจูนติดต่อคุณจูนไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะน่าจะมีรีวิวถ้าพี่น้องเราอยากจะดูรุ่นไหนอะไรยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับว่า ว่าอยากให้รีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษหรืออะไรยังไงอยากจะดูรีวิวรุ่นไหน ประวัติความเป็นมาหรืออะไรยังไงผมจะทำให้ได้มากที่สุดเท่าเท่าที่จะทำได้นะครับเท่าที่จะหาข้อมูลได้แล้วก็เดี๋ยวคุยกับคุณจูนละเดี๋ยวคงจะมี ทดลองยิงให้ดูด้วยนะครับว่าว่ายิงแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปืนรุ่นที่จะไปรีวิวอย่างแรกเลยคือผมมองไว้ว่า ผมอยากจะไป รีวิวปืน Blue Armory นะครับ ที่เป็นตัว เป็นตัวสวัสดิการที่ราคา เจ็ดสิบเก้า เค ใช่ปะใช่ เจ็ดสิบเก้า เค นะครับก็เดี๋ยวจะไปรีวิวตัวตัวนั้นนะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมมองไว้ว่า ตัวผมเองผมผมผมอยากได้รุ่นนั้นนะไม่รู้ยังไงเหมือนกันจิตใจถึงจะไปเอาบูจากตอนแรกที่คุยคุยกับพี่น้องเราว่า ว่าตอนแรกกับผมอยากได้เป็น เป็นโค้นะครับแล้วก็ปืนใช้งาน อ่าหรือจะเป็น พี สิบ ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยผมก็คืออ่ะไหนๆโอเคเดี๋ยวนี้ก็ยิงสนามบ่อยอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีโครงการด้วยว่าเอออาจจะลง ลง ลงแข่งสนามลงสนามอะเอาง่ายๆไปพูดลงแข่งหรือจักรจี้นะครับอาจจะลงสนาม นิดๆหน่อยๆก็ก็เลือกเป็นจุดสี่ห้าเพราะว่าความที่เป็นจุดสี่ห้าเนี่ย ความเร็วกระสุนมันน้อยอันนี้คือที่คุยกับเพื่อนนะที่เป็นเพื่อนผมเป็นนักกีฬายิงปืนนะครับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อนผม เพื่อนผมเองโตมาด้วยกันเลยนะครับอายุเท่าๆกันนี่แหละเป็นเป็นนักกีฬายิงปืนของการทางเขาก็บอกว่า เขาได้ได้ข้อมูลจาก จากอาจารย์ ท่านหนึ่งที่ดังๆเลย เอางี้ดีกว่าดังๆเลยผมผมไม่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 ก้าวล่วงนะผมไม่ไม่ไม่พูดชื่อท่านแต่ว่าอาจารย์ท่านนี้ก็อยู่ในนิตยสารอาวุธปืน เป็นคนให้ข้อมูลเรื่องอาวุธปืนต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เพื่อนผมบอกว่า จุดสี่ห้าเนี่ยความเร็วกระสุนมันน้อย หัวมันหนัก ทำให้ระยะการเดินของกระสุนนิ่ง นะครับพอนิ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่แกว่งเหมือนเก้ามมเหมือนจุดสองสอง อะไรแบบนั้นอันนี้ตามที่เพื่อนผมพูดนะเท็จจริงผมไม่แน่ใจนะครับก็เพื่อนผมพูดมาอย่างนั้น ซึ่งเขาเป็นนักกีฬายิงปืนผมว่าก็พอเชื่อถือได้นะ แล้วก็จากที่ทดสอบแล้ว ผลทดสอบยิงจุดสี่ห้านะกับกับเก้ามมผมรู้สึกว่า จุดสี่ห้ามัน มันไปดีกว่าเก้ามม มันมันเข้าเป้าดีกว่าเก้า เก้ามมนะเพราะว่าเก้ามมผมมองว่าบางทีมันมันออกจะสเปะสปะไปหน่อยด้วยความเร็วของกระสุนด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็เลยตอนนี้ผมมองเป็นจุดสี่ห้า เอ ซี พี ไว้นะครับก็น่าจะเป็นบูตัวนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะไปรีวิวตัวนี้แล้วก็ คุณจูบอกจะบอกว่า น่าจะให้ทดสอบยิง ด้วยนะครับก็คงจะทดสอบยิงด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลงทั้งช่องเราแล้วก็ช่องของคุณจูนปืน Advanced Arm นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยปืนที่ใช้งานของผมจะเป็น พี สามหกห้า อันนี้ นะครับ ผมใส่เป็นซองไข่เด็กเราไว้นะครับซองไข่เด็กที่ที่ผมทำเอง ที่ผมต้องติดโมดวิงเนี่ยเพราะว่า พอระยะมันเริ่มยาวขึ้นพกแล้วมันจะไม่เนียนถ้าไม่มีโมดวิงดันตัวเข็มขัด เพราะว่าเข็มขัดจะไปอยู่ในช่องนี้พอดี นะครับ พอดีเสื้อผมมันดำต้องให้ดูชัดๆตรงนี้ อ่าเข็มขัดมันจะอยู่ในช่องนี้นะครับแล้วก็โมดวิงตรงนี้มันจะดัน มันจะดันจากเข็มขัดซึ่งทำให้ให้ด้ามมันไม่โผล่ออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าด้ามโผล่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเห็นชัดเวลาเราพกซ่อนต้องการความแนบเนียนนะครับมันจะไม่แนบเนียนนะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ส้นแม็กอันนี้ของ ของน้องเนมนะ เนม เอส พี แอล ที่ที่ปริ้น สาม ดี เราเนี่ยนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังใส่ทำงานอยู่นะผมปลดแมกกาซีนทิ้งผมเคลียร์กระสุนเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ลูกดัมมี่อยู่ละ วันนี้ผมเอาแม็กมาตัวเดียวนะมาแม็กอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านไม่ได้เอาออกมานะครับ ปลดแมกกาซีนทิ้งนะครับ ใส่ลูกดัมมี่ไว้ แล้วก็เคลียร์ปืนครับ ผมจะไม่ขึ้นสไลด์สามครั้งสี่ครั้งนะผมว่ามัน บางทีเข็มขอล้างปอกมันมันถ้ามันผิดปกติเนี่ย มันก็ ไม่ออกอยู่ดีลูกนะครับผมจะใช้ค้างสไลด์เอาแล้วก็ดูข้างในรังเพลิงเนี่ยนะครับ ว่าไม่มีกระสุนอยู่แน่ๆหันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัยก่อนนะครับ เอานิ้วเขี่ยด้วยนะครับดูว่ามันไม่มีแน่ๆแม็กไม่มีนะครับ ปลดสไลด์ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยตอนนี้ข้างหน้าผมตรงนี้ปลอดภัยนะครับเพราะมันเป็นทุ่งโล่งเลย ยิงทิ้งนะครับ ก็อ่ะโอเค ปืนที่ผมใช้งานตอนนี้ตอนนี้ที่ใช้อยู่ประจำเลยทุกวันเลยก็คือ ซิก พี สามหกห้า ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ พี สามหกห้า แล้วก็ผมติดคอม ผมติดคอม เพื่ออะไร คือวันนั้นไปลองยิงแล้วอ่ะรู้สึกว่า เวลาติดคอมแล้วมันยิงสนุกกว่า นะผมรู้สึกว่ามันยิงสนุกสนุกมากเลยอ่ะตอนติดคอมอ่ะ ก็เลยคราวนี้เนี่ย เวลาเราฝึกยิงโดยใช้คอมผมก็จะชกพกใช้ในชีวิตประจำวันโดยการติดคอมด้วยนะครับเพราะว่าเวลาอย่างยิงแล้วเนี่ยมันจะได้มันจะได้ชินมือกับการซ้อมเหมือนตอนที่เราซ้อมประจำนะครับแล้วก็เฟรม Wilson Combat อ๋อเฟรม Wilson Combat บอกไว้นิดนึงนะตอนนี้ งดนำเข้านะครับเพราะว่าล่าสุดผมโดนภาษีไปพอสมควรเหมือนกัน อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องแล้วมันมันโดนเยอะ พอโดนภาษีพอสมควรมันก็ก็ราคามันก็ค่อนข้างจะจะไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและอย่างหนึ่งพอเรานำเข้ามาเยอะๆแล้วตอนนี้โจรมันเริ่มเยอะแล้ว ผมก็เลย บางครั้งดูแล้วมันโจรแน่ๆอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาเอาเป็นว่าตัดเป็นตัดปัญหาไปว่าผมไม่นำเข้าแล้วกันแล้วก็มีหลายๆคนก๊อปรูปผมไปแล้วก็ ไปลงขาย โจรอ่ะอันนั้นโจรเลยเพราะวันรูปผมนะครับแล้วเขาก็บอกของเขาอะไรแบบนั้นผมข้อความไปเขาก็ บล็อกผมเลย อ่ะสรุปบล็อกผมเลยนะครับตอนแรกเขาไม่อ่านไม่ตอบก่อนพออ่านเสร็จแล้วก็บล็อกเลย นะ อ่าก็ พยายามดูๆกันหน่อยเอาเป็นว่าผมไม่ได้ขายนะครับเฟรมตอนนี้ผมไม่ได้ขายแล้วนะ แล้วก็ล่าสุดของติดอยู่ที่กรมศุล ก็ยังไม่รู้จะจะแค่ไหนอะไรยังไงก็รอบนี้แล้วก็จบเลยนะครับ เอาโอเค ปืนที่ผมใช้งานตอนนี้จะเป็น Sig Sauer พี สามหกห้า ตัวนี้ที่ติดคอมผมก็ทำการ ปัดเงา นะครับปัดเงา ที่ให้เป็น two-tone เพราะว่าเนื้อมันเป็นสแตนเลสอยู่แล้ว นะครับยังไงก็ไม่ขึ้นสนิมผมปัดเงาเฉยๆนะไม่ได้เคลือบไม่ได้ไม่ได้เคลือบด้วยอ่าแลกเกอร์ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า มันไม่เป็นสนิมแล้วก็เหมือนกัน comp ของ Demon Arm ผมก็ปัดเงาให้มัน ให้มันใกล้ๆกัน นะครับตอนแรกว่าจะปัดตรงนี้ให้มันให้มันขาวต่อมานี่เลยแต่ว่ายังเอาเอาตรงนี้แล้วกันดูแล้วมันน่าจะแบบว่า พื้นที่ปัดเงามันน่าจะสวยกว่าเนี่ยนะครับ ก็ทุกวันที่ใช้ใช้ตัวนี้ติด ติดปืนเลยแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ก็คือใช้ตัวนี้ด้วยบวกกับด้าม เอ็กซ์ แอล ด้วยนะครับก็เวลาพกนอกแล้วก็ ผมว่าหล่อเลยนะครับแต่ว่าก็ก็มีความคิดอยู่ว่า ว่าจะเอาปืนเพิ่มอยู่ก็น่าจะเป็นจุดสี่ห้าละเพราะว่าเก้ามมผมผมคิดว่าผมมีตัวนี้ละ นะครับก็คงจะเป็นจุดสี่ห้า จริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาแจ้งข่าวนะครับว่าว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไป จะไปรีวิวปืนที่ ปืน Advanced Arm นะครับ คุยกับคุณจูนไว้แล้วก็เดี๋ยวอยากให้รีวิวรุ่นอะไรรบกวนคอมเมนต์มาเลยนะครับถ้าคอมเมนต์มาเลยถ้าเกิดทำได้ผมทำให้แล้วก็ถ้าเขามีปืนนะแล้วก็เดี๋ยวจะชี้ช่องทางด้วยว่าสวัสดิการต้องทำยังไงภาคประชาชนต้องทำยังไงนะครับ ก็ อ่า โหนี่ก็ปาเข้าไปสิบกว่านาทีแล้ว ยาวกว่านี้เดี๋ยวก็พี่น้องเราก็บ่นกันอีกว่าเอ้ยมันจะยาวเกินไปถือว่านั่งคุยกันนะพี่น้องเนาะถือว่าเรามานั่งคุยกันแล้วก็ให้ดูด้วยว่า ใช้งานเป็นไงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมวัดน้ำหนักไกให้ดูนะว่า ว่าของผมเนี่ย ตอนนี้น้ำหนักไกมันอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวผมตอนท้ายผมจะบอกว่า ทำไมผมถึงต้องทำให้ไกเบา นะ รีเซ็ตเครื่องนะครับ วัดนะ รอบแรก สามจุดเจ็ด สาม สามปอนด์เจ็ดจุดศูนย์ออน นะครับรอบสอง อ๋อยังไม่ได้ขึ้น ขอโทษที สามปอนด์ห้าจุดเก้าออน รอบสองนะ ขอสักสามครั้งแล้วกัน สามปอนด์สี่จุดหกออน เฉลี่ยได้ป่ะไม่รู้เมื่อกี้มี ทิ้งไปรอบหนึ่งเฉลี่ยได้สอง สองปอนด์เก้าจุดหนึ่งออนนะครับก็เรทเฉลี่ยอยู่ในประมาณประมาณสองปอนด์สามปอนด์อ่ะแต่เมื่อกี้เราวัดได้สามปอนด์ตลอดนะผมก็ถือว่า อ่าผมเฉลี่ยในตัวผมเองแล้วกันเครื่องมันอาจจะมีปัญหาอ่าน่าจะได้ประมาณ ผมตีสักสามปอนด์สามปอนด์กว่าๆละกันนะครับผมขออนุญาตใส่ลูกดัมมี่นะ ลูกดัมมี่กับลูกซ้อมคนละอย่างนะพี่น้องลูกซ้อมก็คือลูกซ้อม ลูกซ้อมก็คือ ลูกแบบนี้ เนี่ยนะครับลูกซ้อมคือลูกแบบนี้นะที่ที่ใช้ในสนามก็คือ อ่าเขาอาจจะทำดินขับให้มันน้อยก็คือลูกราคาที่มันถูกกว่าลูกจริงอ่ะ เนี่ยที่มันถูกกว่าลูกจริงแบบนี้นะครับ คือลูกซ้อมเอาไว้สำหรับซ้อมยิงทิ้งยิงเล่นอะไรประมาณนั้น แต่หัวมันก็คือตะกั่วนะครับหรือไม่บางบางแบรนด์อาจจะเป็นอาจจะเป็นเคลือบเทฟลอนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจแต่ว่าเคลือบเทฟลอนมานะฮะแล้วก็ส่วนตัวเนี้ยตัวนี้เป็นของไทอาร์ม ไทอาร์มซึ่งเป็นตะกั่วล้วนไม่ได้เคลือบเทฟลอนหรือบางที่ก็จะพ่นสีเป็นทองแดงแต่จะไม่ใช่ทองแดงแบบนี้ลูกซ้อมคือลูกซ้อมลูกซ้อมยิงตายพี่น้องเพราะว่าไอ้ข้างในที่เคลือบทองแดงมันมาเนี่ยข้างในมันก็คือ ตะกั่ว นะครับแล้วก็เคลือบทองแดงมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยคือตะกั่วล้วน ตะกั่วล้วนยิงยังไงก็ตายมันเนื้อมันอาจจะนิ่มกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าตายแน่นอนครับ อันนี้ลูกซ้อมนะลูกซ้อมกับลูกไดไฟไม่เหมือนกันนะครับลูกไดไฟก็คือลูก แบบนี้ที่มันไม่มีดินขับ นะครับแล้วก็ เป็นเนื้ออลูมิเนียมหรืออะไรเนี่ยปกติแล้วก็จานท้ายเนี่ย มันจะเป็นยางซึ่งเอาไว้ให้เข็มแทงชนวนมันสับแล้วเข็มแทงชนวนไม่มีปัญหาก็คือขนอมกับเข็มแทงแทงชนวนแค่นั้นเอง นะ ผมจะใส่ลูกไดไฟไว้นะครับ ใส่ลูกไดไฟนะขึ้นลำ ผมขออนุญาตเช็คลูกอีกทีหนึ่ง ว่ามันเป็นไดไฟแน่ๆหรือเปล่า เป็นไดไฟนะพี่น้อง อ่ะ ที่ผมทำไกเบาเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าพี่น้องดูเราเวลาเราเหนี่ยวไก เวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ย ผมไม่จับไม่ grip ปืนแบบนี้นะผม grip ให้ให้ให้เห็นนะก็คือประคองให้เห็นอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยมึง grip ปืนไม่เป็นอ่าไม่ใช่ grip ปืนไม่ถูกเดี๋ยวดราม่ากันอีกจริงๆ grip ปืนแล้วผมจะ grip เป็น thumb forward แบบนี้นะครับ อันนี้คือ grip ให้ดูเพื่อที่ว่าจะได้เห็นการเหนี่ยวไกนะ อ่าพี่น้องดูนะเวลาเหนี่ยวไกมามันจะมีระยะฟรี ระยะฟรีของไกนะครับแล้วก็พอลากมาเนี่ยมันจะติดวอลละ พอติดวอลปุ๊บเนี่ยถ้าน้ำหนักไกมันแข็ง มันลากมาเนี่ยมันไม่ลั่นสักทีอ่ะ พอมันไม่ลั่นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการขยำไก เป็นการกระตุกไกเหมือนกับว่าไม่ลั่นสักทีเนี่ยมันก็จะเก่งละเก่งว่าเมื่อไหร่มันจะลั่นวะกระตุกไกพอกระตุกไกปุ๊บแน่นอนครับกระตุกไกเป้าต่ำนะหรืออาจจะไปทิศทางอื่นเลยอะไรก็ได้แล้วแต่วิธีอ่าแล้วแต่ ตำบลกระสุนตกที่ที่แนวปืนมันจะไปทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยทำเอาไว้เพื่อที่ว่า ให้มันเบานิดนึงให้มันเบากับการใช้งาน ที่เราถนัด เวลาเราซ้อมด้วยอะไรด้วยนะครับ ที่มันถนัด ก็จะเป็นประมาณนี้สาม สามปอนด์กว่าๆนะผมถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานเวลาลากมาเนี่ยมันจะไม่ติดแล้วพี่น้อง เนี่ยผมให้ดูนะมันจะไม่ติดละ เนี่ยแค่นี้ลั่นละ นะแต่ถามว่าแข็งไหมมันยังแข็งอยู่สำหรับถ้าเกิดถ้าไปยิงแข็งมันยิงแข็งไม่ได้หรอกระยะเนี้ย นะครับมันก็ยังยังแข็งอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมใช้กระบอกเดียว ไปซ้อมไปสนามไป ยิงก็ทดสอบนี้เออก็กระบอกนี้นะครับแล้วก็ใช้ปฏิบัติหน้าที่ก็กระบอกนี้ติดตัวก็กระบอกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย ต้องทำเผื่อๆไว้นิดนึง ไม่เบามากแล้วก็ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกอะผม ตั้งระยะเดินไกลให้มันเข้ามาแค่นี้เอง เนี่ยนะครับก็คือไม่มีระยะฟรีแต่ปุ๊บ แต่ปุ๊บดึงมาลั่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ทำคือผมเคยแล้วผมทำแล้วผมไม่ถนัดเวลาขึ้น เวลาเวลาไปสนามขออนุญาตครับขอโทษ ลูกหลุด <coughs> เวลาไปสนามอะ เวลาไปสนามสมมุติถ้ามันมันมันชิดมา ผมแตะปุ๊บ แล้วมันลั่นเลยอะบางทีเอาขึ้นมาอย่างเงี้ยแตะแล้วมันลั่นเลยมันโป้งเลย ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่เอาให้มันให้มันมีฟรีเผื่อไว้ดีกว่าเพราะว่า อ่าผมใช้งานก็กระบอกนี้ก็เลย ก็เลยให้มันฟรีเพราะว่าบางทีเกิดสมมุติว่า เกิดสมมุติเราเข้าเหตุจริงๆจังหวะที่ที่มันจะต้องใช้อาวุธปืน แล้วเกิดสมมุติว่า อ่า มันจะต้องใช้อาวุธปืนเอาง่ายๆนะครับ ขึ้นลำแล้ว เอาขึ้นมาชี้แล้วบอกว่าสมมุติว่าเราบอกว่า หยุดนะ วางอาวุธลง อะไรแบบนั้นแล้วนิ้วอ่ะ มันเข้าไปรอในโก่งไกแล้ว พอรอในโก่งไกแล้วเนี่ยยกขึ้นมามันอาจจะลั่นเลยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็แบบว่าเอ้ยพี่ผมยังไม่ได้ขยับเลยพี่ยิงผมทำไมอ่ะอะไรแบบนั้น ผมก็เลยต้องทำไว้ให้มันเผื่อๆนิดนึง เนาะบางทีผมพูดอาจจะเป็นเรื่องตลกนะแต่ถ้าจริงๆแล้วมันไม่ตลก นะมันตลกไม่ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเอาคลิปนี้แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน่าจะเป็นคลิปหน้าแหละอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละน่าจะได้รีวิวปืนกันที่ ปืน Advanced Arm นะครับ เดี๋ยวยังไง ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอยากดูรุ่นอะไรหรือยังไง ให้ทดสอบยิงหรืออะไรยังไงรุ่นไหนก็บอกได้เลยนะครับผมจะถนัดเป็นปืนสั้นมากกว่านะปืนยาวผมจะไม่ถนัด เนาะ โอเคขอบคุณมากครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ